สวัสดีครับ มื้อนี้สิไปเอาผึ้งหลวงพี่น้อง เฮ็ดกบก่อนครับ ตัดเอาใบกล้วยแห้ง เอาใบกล้วยแห้งแล้วพี่น้อง แห้งดีๆเด้อ เดี๋ยวมัดครบแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวผมเฮ็ดไปแต่บ้านเลยครับ เพราะว่าถ้าไปเฮ็ดอยู่โคกอยู่ป่ามันอาจจะบ่มี ฝนมันตกน้ำนะพี่น้อง เดี๋ยวผมหาเชือกฟางก่อนพี่น้อง กับทีมงานครับทีมงานเพิ่นมา รออยู่ครับมีหาห้างมื้อนี้พี่น้อง ก็สิเอาหมดมื้อนี้แหละเพราะว่า เอาไว้ก็บ่ได้ เพราะว่า ถ้าคนพอก็เพิ่นก็สิเอาคือกันเอาพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดครบก่อนครับผม แป๊บหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น ใบกล้วยแห้ง จะเป็นใบไม้ดิบพี่น้องใส่ บ่ต้องใหญ่ปานใดดอก ตรงนี้มัดหลวมๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหม้องอันเปาะแรกมันนี่ เปาะแรกอยู่หัวมันน่ะ บ่ต้องมัดแน่นดอกให้มันไหม้ก่อน แล้วก็ไล่มานี่ อันนี้ก็ให้มันแน่นจักหน่อยพี่น้อง มันจั่งไหม้ช้า เฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้องให้มันเกิดควันเนาะพี่น้องเพราะว่า ผึ้งหลวงมัน จะ กลัวควันจักหน่อยนะ เฮ็ดอย่างไวพี่น้องเฮ็ดอย่างฟ้าวเลย ไอ้หม้องสุดท้ายนี่ต้องมัดแน่นๆเด้อพี่น้อง เพื่อเฮาพายขึ้นไปเทิงกงไม้นำ นะครับมัด มัดแน่นๆแล้วก็ เฮ็ดสายไว้นำพี่น้อง สายไว้สะพายนะ ป้องกันมันตกอย่าให้ครบหลุดมือก็พอพี่น้อง เราต้องมัดให้มันแน่นๆอย่าให้ครบหลุดมือ เป็นอันขาดนะครับเด้ออุ้ย เห็นบ่บอกว่าขาดข้ามหลุดแล้ว ต้องเฮ็ดแน่นๆนะครับ อ่า ผมเฮ็ดฝากจังหน่อยเด้อ โอเคครับผม เรียบร้อย ไปขึ้นรถเตรียมอุปกรณ์เลยครับผมไปแล้วบัดนี้ ไปครับ สวัสดีครับ หอดล่างแล้วพี่น้อง
โอ้หัวน้ำลำคอนี่นี่ ผมจะบอกเลยเนี่ย
เออ นี่ครับผม นี่หัวหน้าลามฟ้อนเลยพี่น้อง
ดีทุกคนนะฮะ ผมไม่ได้ตัดต่อ
นี่ครับผม พานคมครับผมเป็นคนเอานะครับ ผมก็
รู้เที่ย
อยู่ข้างล่างเลยผม กำลังขึ้นเอาพอดีพี่น้องกำลังหัวดาว เอาจัดเลยจัดเลย จัดเลย
เดี๋ยวครบดับตัว
อ่ะครบดับจุดครบก่อนครับ
แล้วก็มีจุดก่อนลีลาก่อนสักหน่อยสักหน่อยเอาสักสองนาทีสามนาทีสัก
หัวหน้ามันใหญ่ปะ
ฮะ
หัวน้ำใหญ่ไหม
มันน้ำลามคอนอยู่ มันว่าใหญ่แต่มันลามคอน
นี่ครับผมห้างผึ้งหลวงเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับผม
ลูกน้องเลย
ลูกน้องมา
มาแล้ว
มันไปไหนแล้ว
บอกออกจากสำนักงานมาแล้ว
อีสานงานลังหนึ่งครับว่ะ
อืมโทรมาบอกอยู่
อืม
นั่นน่ะเห็นว่าได้ยินแต่เสียงอ่ะจมอะไรว่าผมว่าน่ะ
จัดเลยจัดเลย
เออส่งไปแค่กินเนี่ย
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอา
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
นี่แหละครับวิธีเอาผึ้งหลวงนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิว่าว่าเป็นของแท้ที่ผีตัวบนๆวันอยู่
ผมจะเป็นเรื่อยสักห้านาทีสิบนาที
เร็วๆจะรีล่าอะไร พ่ออยู่ข้างล่างเลยว่าได้ใส่อย่างเลย
พี่ดูลูกไฟด้วย
นี่ครับผมกินมาแล้วครับ
พี่
ฮะ
ดูลูกไฟด้วย
เออ นี่ครับผมบินหาผมสวยๆเลยพี่น้องเลย ไม่ได้ใส่อย่างเลยนะพี่น้อง
ล่างสวยดี
ฮะ ล่างพอไหมหัวหน้ามีไหม
มีมีมีลามคอนอยู่
อ๋อพอได้อยู่
เห็นน้องพี่น้องเนาะ
เอา
นั่นน่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ตะคมจัดเอากันพี่น้อง
นี่ จังว่าไม่เป็นกุ้มเลยครับมาไกลฮะสุรินทร์เหล่าฮะ มันเป็นนี่อย่างวะบอกว่าถือคือกัน มันเหมือนมีรอยคนเอาเลยมั้ยเนี่ยสอง
เออเอากระช่างเข้าไป
รอยต่อเดี๋ยวขอตัวตัดแล้วครับ
อืมเอาตัดเลยครับผมเดี๋ยวผมรอข้างนอกแล้วพี่น้อง
จะหมดแล้ว
ควบสีมัดก้อนพี่น้อง อ่ะรอเบิ่ง ให้เพิ่นเอาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวฮอดถอยออกมานิดนึงพี่น้อง
ผมมีเรื่องบอกเอากระต่ายให้แน่
ที่ไหน
ที่รถนู่น
โอ้
ไอ้สุดเลย เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่ต้องใส่กันไกลเรามีดไหมล่ะ
มีดบอก มีดน้อย
ฮะ
เข้าอยู่เข้าอยู่
เออมีดก็ได้ คุณนะพี่น้องห้างมันผมถอยมาจะหน่อยเลยเพราะว่า เผื่อพี่น้องโตจับเต็มใบอยู่
มันนั่งยากมันไม่มีเหลี่ยม มันมีเหลี่ยมหรอ
เอาหมดเลยเอาลงมาหมดเลย
เอาหมดเหลือนะ
อืมจะว่าจงจงไว้ดอก
จังว่าเห็นหยัง
จงไว้เขาเอาอีกที่ก็
พอพวกพี่มาเอา
อืม
โอ้
แนมลูกไฟห่างข้างล่างพี่น้องมันบ่สูงก็เลยให้เราเอา ผมแนมลูกไฟโอ้หัวหน้าล่ามก้อนของพี่ได้ตอนนี้ สองก้อนเลยก้อนล่างก้อนบนเลย ตัดไปเลยอีพอเลย
ยัง
โอ้ฝากตัดเถอะ
ผ่าได้ลีลาอยู่
โอ้ เนาะ
มันบ่มีที่ยืน
หืม
บ่มีที่ยืน
ฟาดเอาตรงนั้นแหละ ไอ้คนข้างล่างนี่ที่ อ่ะเบิ่งยาวๆเบิ่งตอนปาดลงมาก่อนก็ได้พี่น้องผมอยู่ข้างล่างผมไม่ได้ขึ้นไป แก้ปาดก็น่าจะคอยเบิ่งคุณเจ้าของคนเอาเด้อพี่น้องเด้อผ่านผิดพลาดนะครับเดี๋ยวรอเราปาดแล้วก็ค่อยลุ้นน้ำกัน สิปาดแล้วไป คูแต่โตใส่กันวะคนอยู่ข้างล่างมันไม่มีอย่างอยู่
ฮะ
คูกูแต่โตใส่กัน
นี่ละของแท้
โอ้ อะ
โอ้ยลูกพี่เอ้ยมันยากเลย
ตัดปลาใส่เลย มีสองก้อนก้อนนี่กับก้อนนั้นเอาปลาลังลงมาก่อนก็ได้ โอ้ถึงน้ำหวานเลยพอเลย เอ้ยเต็มเลย
มันมีแต่หัวน้ำหวาน
เราลงมาลงมาปาดลงมาลงมาก่อนเอาแต่ใบมันก็ลงมาก่อนเอาแต่
เบ้าดิ
เอาแต่ล่างมันลงมาก่อนไหม มันยืนบ่มีหม่องยืนพี่น้อง
ให้ซุกเดินไปเอาถุงอยู่อยู่รถไฟไป
เดี๋ยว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 
ตรงนี้ทะลุ
เอา ทรงสูงพี่น้องบ่สูงต้นนี่ เดี๋ยวแต่น้ำหวานเลยโอ้
มองยืน
ฮะ
ผมมีมองยืน
ไอ้รังมันบ่นี่
นี่ก็นั่น
เออแต่น้ำหวานก็พอแล้ว
อืมน้ำหวานพอได้อยู่สองขวดว่ะ
โอ้ตัวมันติดเต็มเลยเนี่ยนะ มีแต่น้ำหวานตัวนั้นนี่โตอยู่ฝั่งนี้ก็มีหรือแต่น้ำมีแต่น้ำหวานตัวนั้นมันหยอดรางหมดตัวนั้นใช่ไหม
มันหยดรังเลย
โอ้โหเทียนอันนี้
เขาขโมยเอาเขาแทงเอาแต่รังตัว เขาแทงเอาเขาไม่ได้เอาแบบเรานะ เน้นแทงนะ แต่เราก็เน้นลีลาช้าซะด้วย
เออช้าจะด้วยเรา โอ้ลีลานะครับคนเอาก็ได้
มันไม่มีที่ยื่น
ครบหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ครบครบได้อยู่วะ
ไฟว่ามีหรอหมดไฟแล้วเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
เทิงเทิงเทิงมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่ง เอออย่างละปานไอ้เห็น โอ้ ถ้ามันผมมาท่าน ผมขึ้นปาดแล้วแล้วพี่น้อง อืมเพิ่นเอาเลยไหม
จอมลีลาธรรมดา
อืมจอมลีลาเลยมาเจอจอมลีลาพี่น้อง บ่ได้ง่าย ครบกับบ่หมดอ่ะพี่น้องบ่มีไฟ เออใส่รถ
ฟันเข้าตา ไม่เห็น
แล้วทำไมไว้ตรงนั้นก่อน มันลงมาหาผมนี่ที่
เลยนะ
ฮะ มันลงมาหาผมตีเต็มเลย
เพื่อปาดหมดอยู่ หมดไหม
จริงเอา หมดแต่เอารถปาดรถจังไรกับปาดเลย
เนี่ย หมดไหม
บ่เดี๋ยวฟังมุมบักหลาย ฟังมุมทางนั้นเออ
มันมองไม่เห็นเลย
แซ่ๆเข้าไปฝั่งนู้น กล้องกับสั้นจะน้อยไปตัดออกเอาเด้อ
ไม่เห็นเลย หมดแล้ววะ
หมดจังไหนได้อยู่อีกเลยนี่ บ่หมดเดี๋ยวเต็มมางาอยู่
อันนี้บ่เอา
ฮะ
บ่เอา
จ้องไว้ตี
ตรงไหน
โว้นี่ฝั่งนี้มุมนี่ไงมุมเนี่ยเต็มเลยนั่นน้ำหวานมุมมุมแก่ๆนั่น เอามีดไปทางนู้น เอาปาดเอาไปอะไรก็เอาไป มันก็อยู่อีกแหละเขาเบิ้งแล้วว่าฮะเออนั่นละเออ
ตรงนี้ อันนี้บ่ทันได้เห็น
เออเออ น้ำหวานได้จักสองขวดอยู่มั้ง อืม อืมลงมาโหลดพวกนี้ ครบบ่มีเหรอเด้อ อันน่ะหั่งมองปลานั่นน่ะ มองคู่อยู่นั่นเออ งัดโบ๊ะ
เหนียวครับ
เอามา
หมดไป
หมดแล้วล่ะถ้าบนเบาบ่ จ้องไว้อีกบ่หันเป็นอีกบ่ ปาดคือบ่ปาดหลอนๆนะ
มันเหนียวใดดอกบุ
อืมตามมันนะ บ่ก็เอาไว้หันละเดี๋ยวมันก็มันปิ้งอยู่อีกมั้ง
มันไม่ง่ายเลยต้นข่อยปุ๊บเนี่ย มองแรกๆนึกว่าง่ายๆ
อืม
เอา เอานี่ก่อนมันไว้ให้ละ เอา
ฮะ
มันลงมาหาผมเต็มเลยที่บ้าน
โอ้ ครบกับบ่มีละ เอาครบอ่ะ
เยอะมากเยอะ
อืม อ่า นี่ผ่านที่ขาดลงมาแล้วพี่น้อง คนกับโตหน่อยแต่น้อย แต่มันต้นสูงขึ้นสิว่าได้จีสอง
ลงอย่างนี้แหละ
ไป ถุงนั่นด้วย อืมถุงนึงอ่ะไปพี่น้องไป อืมถุงถุงด้วยถุงด้วย ไปแล้วครับออกมาแล้วมัน เดี๋ยวค่อยไปลุ้นน้ำหวานน้ำกันกับ เนาะ ไปหอดบ้านผมจะค่อยสิสั่ง
มันใส่ขึ้นนานมากเลย
โอ้ ยังก็เสียงวือวือในเก็บขู่ข่อย ฮ้อน ดับในคม พี่น้องผลงาน ห้างนี้เลยท่านนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปลุ้นห้างต่อไป โอเคครับ นี่ครับผม
ฮัลโหล